ไปไหน <laughs>
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noo Chom Family ไหนมามา ไหนมามาให้ไปถ่ายคลิป
แล้ว
มามายังไงมันก็รู้ว่าไม่กินไอติม งง
แต่ว่าเราหนีออกมาแล้วไง มามากว่ามาม้าจะเห็นอีกทีอะก็ตอนคลิปออกไปแล้วนู่นเลยอีกเป็นเดือน กว่ามาจะรู้มาไม่รู้หรอก <laughs> ชมพูชมพูกินรสอะไรอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว พอพอกินไอติมเสร็จพอ พอผ่านไปผ่านไปพอพอไปโรงเรียนพอมามานั่งรถคันนี้เดี๋ยวมาก็เจอไอติมอะถุงนึงอะ
เดี๋ยวเราก็เอาไปทิ้งถังขยะไง
ว่าทิ้งแน่ดูขอดูดูก่อนกัน
อะไรนะ
ดูดูดูกัน
จะดูการ์ตูนก่อน แต่ว่าเรายังไม่ได้เชื่อมเลยนะลูก
แล้วเราก็จะดู นี่ไงนี่ไงการ์ตูน ใครใครเป็นเด็กก็ต้องก็ต้องชอบดูอยู่แล้ว
ไม่จริงหรอกเด็กแถวบ้านป้าชอบ ไปกินยิงนกตกปลา
ยิงนกตกปลาเลยแหละมันมันมันมีที่ไหนเมืองเนี้ย
อ้าวเมืองนี้ไม่มีหรอ
ไม่มี
ทำไมอ่ะ
มันอยู่ที่อื่นไกลมาก
อ๋อ
ไกล
อ๋อ
เราจะขับ เราต้องขับรถไปเสียเวลา
อ๋อแถวนี้ไม่มีใช่ไหม
น่าจะไม่มีเพราะว่านี่มันหมู่บ้านเราไม่ใช่หรอ
อ้าวแล้วหมู่บ้านเรานี่ตกปลาไม่ได้เหรอ
หมู่บ้านเรามีทะเลที่ไหน
เอ้าก็ตกในแม่น้ำไง
มันมันไม่มีแถวแถวเนี้ย
อ๋อ
หมู่บ้านเราไม่มีมันต้องไปที่อื่น
อ๋อ
ไปไปที่อื่นที่มันที่มันไม่ ไม่ใช่เมืองอ่ะไม่ใช่เมือง
อ้าวเชื่อมแล้วเนี่ยเชื่อมเสร็จแล้วเนี่ย
อ้าวตั้งนานแล้ว
เออเชื่อมเสร็จต้องนานแล้วเนี่ยเราจะรีบดูทำไมอะดูแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ต้องลงไปซื้อกับข้าวอ่ะ นี่วันนี้ชมพูใส่ชุดสีแดงนะครับ นี่ชมพูใส่ชุดสีแดงเป็นรับบทวันนี้รับบทเป็นสมทรงในเรื่องไอ้ฟัก ใช่ไหม
ไม่ ไม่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  ไม่ ไม่
อ้าวนี่มันทางตัน
เคยทางสิค่ะ
ไปร้านหมูไปพาเพื่อนไปร้านหมูก่อน ร้านหมูอยู่ไหนร้านหมูอ่ะ
ไม่ซื้อหมู ไหนบอกว่าไม่ซื้อหมู ซื้อไอติมอย่างเดียว
อ๋อวันนี้ร้านขนมหวานไม่มาด้วยสิชมพู เราทำไงล่ะทีเนี้ย
ก็บอกมาซื้อวันอะไรขนมหวานไม่
อืม
ป้าคะ
หืม
นักดับเพลิงจะลงไปแล้ว
นักดับเพลิง นะครับ ตอนนี้เราทำการย้ายตลาดกันนะครับ เพราะว่าตลาดเมื่อกี้ ร้านไม่มาขายเลย เราก็เลยทำการ
ไม่มีไม่มีของไม่ไม่มีของที่มามาชอบที่มาอยากได้เลย
อ๋อ แล้วเราจะมาซื้อเราของกินเองหรือว่าเรามาทำอะไรเนี่ยตอนเนี้ย
ไปกินไอติม
อ้าว เราไม่ได้มาซื้อของให้หมาเหรอ
ซื้อของแล้วก็กินไอติม
โอเค แต่ว่าเราซื้อของก่อนใช่ไหม ไป
ใหญ่
ไป ลุย
ใหญ่
เดิน นี่โหตลาดนี้เยอะแยะเลย ซื้ออะไรดี ก่อนอื่นเราต้องไปร้านกับข้าวก่อนลูก ซื้อกับข้าวให้หม่าม้า
ตรงนี้มาตรงนั้นอันนี้อันสิ่งนี้ที่มาต้องการ
<laughs> อ่ะเดินไปสิ
ฮะชมพู ชมพูจะเดินแบบปิดตา
ปิดตาเดิน อ่ะอ่ะเอาปล่อยมือสิ
ไม่เอา
<laughs> เมื่อกี้เราเจอร้านกับข้าวแล้วหนึ่งร้าน เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นซิมีอะไรอีก นี่เดี๋ยวต้องมาซื้อขนมร้านนี้ด้วย อันนี้มีผัดหอย มีปลาราดพริก มีไก่ทอด มีลูกชิ้นทอด ไปไหน เดี๋ยว เดี๋ยวป้าดูก่อน เอ่อ กับข้าวมีแค่สองร้านละไปชมพูกลับไปซื้อกับข้าวร้านเดิม โอเค ว่างพอดีเลย ไป มาแล้ว เอา เอาแกงอะไรดีนะ เอาไข่พะโล้ถุงหนึ่ง ไม่เอาเต้าหู้ แล้วก็ อันนี้ถุงหนึ่งต้มข่าไก่ เอาชมพูหยิบเงินให้พี่เขาแปดสิบ อืม จ่ายเงินพี่เขาแปดสิบ เดี๋ยว เอาแบงค์ห้าสิบมาคืน <laughs> เอาแบงค์ร้อยให้พี่เขา เออ นี่ อ่ะหัดจ่ายเงิน อ่ะ อ่ะ
ไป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 
ไปไหน รับเงินทอนด้วย เงินทอนไม่เอาได้ไง โอ้ อ่ะ ต่อไป ขนมมาม้า มาม้าบอกอยากกินขนม ไปร้านนู้น อ่าใช่ถูกต้อง
ก็หนูรู้ว่ามันชอบกินอันนี้
หนูรู้ว่ามาชอบกินอะไรเนี่ยหนูชี้สิมามาชอบกินอันไหน เอาสิเอาสิหนูรู้อ่ะหนูรู้ว่ามามากินอันไหน โหรู้ไม่จริง
ไม่ใช่หนูหนู
อ่าถั่วข้าวเหนียวถั่วดำถุงหนึ่ง
มาบาค่ะชมพูไม่ได้พูดหมายถึงนะชมพูพูดว่า
อ่า
หนูรู้ว่ามาชอบร้านนี้
แล้วก็เอ่อถั่วเขียวต้มถุงหนึ่ง แล้วก็เอ่อฟักทอง ฟักทองแกงบวช ใช่ไหม อ่าอันนี้บวชกี่นาคเนี่ย ฮะบวชนาคเดียวใช่ไหม <laughs> เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทอ่ามีแบงค์ห้าสิบอยู่แวบๆเมื่อกี้โอเค ขอบคุณครับ ไปชมพูขาดอะไรอีกนะอ๋อไปซื้อปลาทอดกินดีกว่าปะ
โอ้เขาบอกว่าให้คุณข้าว
ปลานี่ไป ไปไหน <laughs>
สวัสดีครับเชิญครับ
เอ่อเอาปลาตัวหนึ่งครับสี่สิบ
ครับผม ตัวไหนดีครับ
เอาตัวนี้ก็ได้ครับ
ครับ
น่าจะกรอบหน่อยหรือกรอบเหมือนกัน
กรอบเหมือนกันครับนี้เน้นกรอบครับผม
โอเค อ่านี่ได้ปลาไปกินแล้วครับอันนี้ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่านี่ได้ปลาได้ขนม อ่าต่อไปอะไร
ป้า อยู่ที่โรงเรียนอ่ะชมพูอ่ะ
ทำไม
ซื้อขนมที่โรงเรียนใช่ไหม
อ่า
หนูอ่ะซื้อขนมอันนี้มานั่นนะ
อะไรโอ้หลอกล่ออีกแล้วหลอกล่ออันไหน
เนี้ย เนี่ยชมพูซื้อขนมอันเนี้ยที่โรงเรียน
เอารอ ก็แสดงว่ากินไปแล้วสิ
เหมือนกันเลย
รอ
งง
งงอะไร
งงทำไมเหมือนกันนะ
งงทำไม
ทำไมขนมที่ซื้อมันเหมือนกันนะ
<laughs> อ่าอยากเอาอันไหนชี้ดิ
นี่ชมพูจะกินน้ำ
โอเคเป็นน้ำหรือเป็นผงอ่ะเป็น เม็ดเม็ดใช่ไหมเท่าไหร่ครับ อ่าหยิบเงินไปให้พี่เขา
เท่าไหร่
อ่านั่นแหละ
สอง
โอเค
ได้เป็นเหรียญมา
อ่า ใส่กระเป๋า
คือผัก
โอเคไป
โอ้ยเจ้าได้น้ำได้ได้น้ำส้ม
ได้น้ำได้น้ำส้มมาแล้วก็ไม่ต้องกินไอติมแล้วไปกลับบ้าน
อืม
<laughs>
ซื้อไว้กิน
เอาไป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 
เสื้อ
เอาละครับตามสัญญามาช่วยป๊าป๊าจ่ายตลาด ไปลุย ลุยไป
ใช่ขนมอันใหม่ที่บูชอบมากเลย
แต่ว่ามันละลายอะลูก มันละลายแล้ว
อันนี้ชมพูชอบเลยนะ
มันละลายแล้วเอาอันอื่น
มันอันที่ชม
หรือไปดูร้านอื่น ไปดูร้านอื่นก็ได้ปะไปดูซีเจปะโอ้ที่นี่มีเยอะหน่อย โอ้แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
มีไอติมที่ผมชอบด้วย อันนี้ชมพูชอบมาก
โอเคเอาอันนี้ใช่ไหมอ่ะโอเควันนี้เราได้ไอติมเรียบร้อยอ่ะชมพู bye bye เพื่อนก่อน ไปกินไอติมแล้ว bye bye
บาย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 ป้าหนูเก็บถุงไอติมใส่ ใส่ในถุงเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาเห็น
เดี๋ยวหมาเห็นเลยล่ะทำไมอะหมามารู้ไม่ได้ใช่ไหม
ดูไม่ได้
ทำไมอะถ้ามารู้แล้วจะเป็นไง
เดี๋ยวมามารู้หลักฐานของเรา
อ๋อนี่ครับเรียบร้อยครับหลังจากเรากินเสร็จสับเรียบร้อยเราเก็บถุงไอติม ทิ้งเรียบร้อยเดี๋ยวมาม่าเห็นนะครับผม <laughs> โอเคไปแท็กทีม เอ้ยจ้ะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย